เขาจะไม่ถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่ศรัทธา จนกว่าเขาจะอะไร วิงวอน ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะเชื่อว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงอะไร ได้รับการเคารพ ที่ดีที่สุด และองค์เดียวที่สุดไม่มีภาคีใดพร้อมกับพระองค์ หากเขาไม่กระทำเช่นนั้นไม่ปฏิเสธในสิ่งที่ถูกสักการะอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินของเขาเลือดเนื้อของเขาก็จะไม่ถูกพิทักษ์รักษาจนกว่าเขาจะปฏิเสธทุกสิ่งที่ถูกสักการะอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในกรณีต่อมานั่นก็คือฟาอิงชักกะถ้าหากว่าเขาสงสัยล่ะ กับบรรดาผู้ที่อะไรตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เขาไม่มีจุดยืนไม่มีท่าที และเขายังยืนยันถึงพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับหลักการศาสนา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือ เป็นผู้ที่ ขอหยุดไว้ก่อนพิจารณาไว้ก่อนลังเล กับพฤติกรรมของคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทรัพย์สินของเขา เลือดเนื้อของเขาก็จะไม่ถูกพิทักษ์รักษาดังนั้น การศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาเขาจะต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้เขาจะต้องรู้ว่าอะไรคือหลักการศาสนาอะไรคือสิ่งที่ค้านกับหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในหนังสือกิตาบุตเตาฮีดของท่านมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบหน้าที่สามสิบสาม เรามาดูหลักฐานมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลักฐานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการปฏิเสธทุกสิ่ง ที่เป็นการเคารพสักการะอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายอย่างเช่นหลักฐานที่หนึ่งดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าลาอิกรอฮะฟิดดีนกอดตะบัยยะนัรรุชดุมินัลฆอยฟะมันยักฟุรบิตตอกูติวะยุมินบิลลาฮ์ฟะกอดิสตัมซะกะบินอุรวะตินวุสกาลังฟิซอมะละฮะวัลลอฮุซามีอุนอาลีมอยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์องค์การที่สองร้อยห้าสิบหก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าไม่มีการบังคับใดๆในเรื่องของหลักการศาสนาหลังจากที่มีการชี้แจงความถูกต้อง จากความเท็จ และใครก็ตามที่ปฏิเสธพระเจ้าจอมปลอมที่เคารพอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศรัทธาต่ออัลลอฮ์เท่ากับว่าเขานั้นได้ยึดสายเชือกของอัลลอฮ์อันมั่นคง มันไม่มีทางที่จะขาดออกจากกันได้และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ยินพระองค์ทรงรู้และหลักฐานที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะกะฟะรบิมายุอบะดุมินดูนิลลาห์ ฮะรุมามาลุฮูวะดะมุฮูวะฮิซาบูอะลัลลอฮ์ใครก็ตามที่กล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลลอฮ์ และปฏิเสธทุกสิ่งที่เป็นการเคารพอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินของเขาเลือดเนื้อของเขาก็จะถูกพิทักษ์รักษา และบัญชีของเขา